มากินแกงไตปลาบ้านนุ้ยกันเด้ค่ะทุกคน เป็นภาษาบ้านนุ้ยก็คือแกงพุงปลานั่นแหละค่ะพี่น้องเฮ้ออันดับแรกเราก็มาใช้เตาแก๊สที่ส่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะน้ำให้ปรุง เตรียมเครื่องเคียงให้เรียบร้อยที่คาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไตปลาแห้งสูตรโบราณหลานโปย้วนค่ะ คลุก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 เข้าไปเลยของเขาเป็นแบบสำเร็จรูปแล้วค่ะที่เหลือก็เสียได้นะคะย่อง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 ให้มันแมดแล้วก็รอน้ำปรุง ระหว่างที่น้ำปรุงนั้นนะคะ เราก็ได้มาเตรียมเครื่องแกงกันก็มีเคยมีเครื่องแกงนะคะ แล้วก็เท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 ลงไปคนคนให้มันเข้ากันนะคะ ใส่ปลาเพิ่มอีกนิด เพื่อความละมุนลุ่นช่องนะคะ แล้วก็หักถั่วใส่ลงไป กลิ่นหายหัวชาดหอมอย่างแรง เป็นแต่ก้อนว่างอีแกงพุงปลาสักทีต้องมากล้องมาไรว่างนี่สะดวกมากค่ะแบบสำเร็จรูปแบบนี้มันตอบโจทย์สำหรับนุยและนี่ แล้วของเขาก็มีทั้งแบบน้ำแบบแห้งนะคะ แบบแห้งก็ชาดร้อยข้าวร้อนๆกินกับข้าวก็คือว่าผ่านนัดแต่งไม่ทันคาดคำยาวะมึงแกให้กูปุกที่ยาไปหนึ่งปุกแล้วค่ะวันนี้ของเขานะคะ ปลาซาบะแน่นๆเลย วันนี้ยับข้าวไปส่งจานชาดเอ